ปัจจัยมันถูกต้อง เราพยุงเอาไว้ ให้ธรรมชาติมันมีโอกาสแก้ไขของมัน เราอย่าอวดดี เป็นพระเจ้า หรือว่าอวดดีว่าเป็นหมอแล้วก็กำจัดโรคให้หายไป อย่าอวดดีมันมากถึงขนาดนั้น หายหรือไม่หายตายหรือเป็นมันเป็นเรื่องของธรรมชาติ เราได้แต่ร่วมมือกับธรรมชาติ เพื่อให้มันเป็นไปในทางหายหรือในทางไม่หาย หรือแม้ในทางที่มันจะตาย แต่ถ้าเรามาช่วยกันป้องกันไว้ทางหนึ่ง ประวิงเวลาไว้อย่าให้มันตาย แล้วมันก็จะหายของมันเองโดยอำนาจของธรรมชาตินั้น นั่นสิ่งที่มีอำนาจสูงสุดก็คือกฎของธรรมชาติ ที่จะทำให้เกิดอาการที่เราโง่ เรียกว่ากำไรเรียกว่าขาดทุนแห่งชีวิต ทั้งที่ทั้งทั้งที่ชีวิตมันมีลักษณะที่จะเป็นไปเพื่อกำไรอยู่โดยธรรมชาติ แต่เราไม่รู้เราไปทำมันผิด มันก็เกิดอาการที่เรียกว่าขาดทุนขึ้นมา ถ้ามีโรคก็เพราะว่าทำผิด กฎแห่งเหตุปัจจัย หายโรคก็คือทำเสียถูก ตามกฎของเหตุและปัจจัย มันจะมีการบังเอิญที่มันถูกก็มันเองด้วยก็ได้ ถ้ามีความรู้พอก็ได้เจตนาของบุคคลผู้รู้แต่อย่าลืมว่า ถ้ามันเป็นไปได้ โดยธรรมชาติหรือจะเรียกว่าโดยบังเอิญ ก็สุดแท้ ไม่มีโรค ก็คือไม่มีอะไรผิดพลาดตัว มันไม่ใช่อะไร มันไม่มีอะไรผิดพลาดจากกฎของธรรมชาติตามที่มันต้องการจะให้เจริญ เมื่อไม่มีอะไรผิดพลาด มันก็ไม่มีโรค นี่ใครจะช่วยป้องกันหรือแก้ไข ธรรมชาติหรือเรา ที่จริงธรรมชาติ แต่ว่าเราก็จะคิดว่าเราเพราะเราเข้าไปเจ้าที่เจ้าการ ที่จริงอ่ะ ที่มีอำนาจสูงสุดก็คือตัวธรรมชาติ หรือเหตุปัจจัยที่เป็นไปตามกฎของธรรมชาตินั่นแหละคือตัวเด็ดขาด เราก็ไปร่วมมือเท่านั้นเอง เมื่อใครจะช่วย ธรรมชาติช่วยหรือว่าเราช่วยเรา มันก็แล้วแต่ว่าเรา จะร่วมมือกับธรรมชาติได้เพียงไร ในความรู้เรื่องของธรรมชาติโดยถูกต้องนั่นแหละมันจะช่วย แต่ถ้าว่าโดยที่แท้แล้วมันก็ต้องเป็นการร่วมมือกันระหว่างความรู้หรือกฎธรรมชาตินั้น กับไอ้ตัวสิ่งที่เรียกว่าคน คนมันต้องรู้กฎของธรรมชาติแล้วก็ร่วมมือกันทำให้ถูกต้องตามกฎของธรรมชาติเพื่อกำจัดปัญหาต่างๆเสีย เพราะฉะนั้นเราจึงต้องรู้ตัวธรรมชาติรู้จักธรรมชาติแห่งชีวิต รู้จักทั้งลักษณะว่ามันเป็นอย่างไร รู้จักทั้งกฎเกณฑ์ว่ามันมีกฎเกณฑ์อย่างไร ถ้าเรารู้เรื่องของธรรมชาติดีถึงเพียงนี้แล้วมันก็ ร่วมมือกับธรรมชาติได้โดยง่ายก็เดินไปในทางที่เรียกว่าเจริญหรือกำไร คนโง่ตอนนั้นมันจะพูดว่ากำไรหรือขาดทุนหนึ่งคนโง่เท่านั้น ที่มันจะรู้สึกว่ากำไรหรือขาดทุน ไอ้คนโง่เท่านั้นที่มันจะยึดถือว่ากำไรหรือขาดทุน แต่พระอรหันต์ท่านจะพูดว่ามันเช่นนั้นเองกฎของธรรมชาติมันเป็นอย่างนั้นเองมันเช่นนั้นเองตามกฎของธรรมชาติ ท่านท่านจึงไม่ไปหลงเรื่องกำไรหรือขาดทุน แล้วก็จะพูดไปในทำนองว่ากำไรหรือขาดทุนนั้นมันก็เป็นเรื่องบ้าพอๆกันแหละมันบ้าพอๆกันแหละ เรื่องได้เรื่องเสียนี่มันเรื่องบ้าพอๆกันแหละ เรื่องชั่วหรือดีมันก็อัปรีพอๆกันแหละเพราะว่าถ้าไปยึดถือแล้วมันตัดเอาทั้งนั้นเลยอย่าไปยึดถือมันเข้ามันเป็นเป็นธรรมชาติเป็นไปตามกฎของธรรมชาติ อย่าไปรักมันเข้าอย่าไปเกลียดมันเข้าอยู่เฉยๆดีกว่า เพราะว่ามันเป็นไปตามกฎของธรรมชาติ นี่จิตใจของพระอรหันต์ผู้อยู่เหนือ ความโง่เหนืออวิชชาเหนือกิเลสตัณหาเหนือความไม่รู้ทั้งหลาย ท่านจึงไม่มีความรู้สึกว่ากำไรไม่มีความรู้สึกว่าขาดทุนไม่มีความรู้สึกว่าได้ไม่มีความรู้สึกว่าเสีย ไม่มีความรู้สึกว่าดีว่าชั่วว่าบุญว่าบาปว่ากุศลว่าอกุศลอะไรหมดท่านรู้ชัดว่ามันเป็นเช่นนั้นเอง